วันนี้พามาชมดอกหงอนไก่ครับผม สวยงาม นะครับ มีหลายสีครับ มีหลายอย่าง วันนี้ แต่ดอกหงอนไก่นะสวยมากเลย ดอกนี้ก็สวยครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่ครับ สวยทั้งนั้นเลยครับ ดอกหงอนไก่มีแต่สีสวยๆ ฝากรับชมช่องน้อยๆด้วยนะครับ มะกอก็สวยครับผม มะกอสีทองเนาะ ลูกเขาก็สวยมาก ชื่อเขาก็มีครับผม ลูกเขาสวยดีนะครับ ชื่อเขาก็มีอยู่ข้างล่างครับผม เป็นชื่อว่ามะละกอสีทองเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากรับชมเป็นกำลังใจ ให้กับช่องน้อยๆด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบายครับ